นั่นเราเอง เราชื่อมีนา เราเป็นคนชอบเล่นโซเชียล แต่ก่อนอะก็ไม่ได้มีคนไลค์เยอะขนาดนี้นะ เมื่อสองเดือนก่อนน่ะ มีคนเอารูปเราไปลงเพจ ทำให้เรามีคนติดตามเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น แล้วก็เยอะขึ้น นี่เพื่อนเราเอง นิสา พวกเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว เวลามีปัญหาอะไรอะ เราก็จะปรึกษากันตลอด ส่วนเรื่องความรักอะเหรอ อืม เราก็มีนะ แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร เรารู้แค่ว่าเขาชอบส่งของมาให้เราผ่านทางนิสา เราก็มีความสุขดีนะ <laughs> แต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีคนตัดต่อรูปเราไปทางเสียเสียหายหาย แต่นั่นไม่ใช่เรานะ เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
I want to talk to you.
เราคิดว่ามันจะจบแค่นั้น แต่เปล่าเลย มันกลับยิ่งรุนแรงมากขึ้น เราไม่รู้จะทำยังไง แม้แต่นิสาก็หายไปไหนไม่รู้ เธออยู่ไหน นิสา สวัสดี เราชื่อนิสา ใช่ เราเป็นเพื่อนสนิทของมีนา เราเรียนด้วยกันตั้งแต่สมัยมัธยม ขนาดมหาลัย เรายังตามมาเรียนด้วยกันเลย ตอนแรก เราก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่พอนานไป เราเริ่มรู้สึกว่า เราเกลียด เรื่องความรักอะเหรอ เราก็มีนะ แต่เขาคงไม่ชอบเราหรอก เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจากเพื่อนรัก กลายเป็นเพื่อนที่เราเกลียด ตั้งแต่เมื่อไหร่
I want to talk to you.
รูปพวกนั้นน่ะเหรอ ใช่ เราเป็นคนทำเองแหละ
I want to talk to you.
ฉันเกลียดแก
I still love you.